ที่ดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะการให้ความรู้ ทางด้านกฎหมายแก่ประชาชนนะคะตามวัตถุประสงค์ที่ท่านนายกอบต.หลักเหลี่ยมได้กล่าวรายงานมานะคะก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็ทราบว่า คณะวิทยากรนะคะที่มาให้ความรู้กับท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นมาจากอัยการมาจากคปภ.นะคะก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบ่อยนะคะเราก็จะได้รู้สิทธิหน้าที่ของเราว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างตัวดิฉันเอง
คือสำหรับการ อบรมวันนี้ ซึ่งเป็นการอบรมร่วมระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลหลักเหลี่ยม ร่วมกับศูนย์ ไกล่เกลี่ย ภาคประชาชนอำเภอนามน ในการอบรมครั้งนี้นะครับก็เพื่อ จุดประสงค์ก็เพื่อให้ ประชาชน ได้รู้ได้รับทราบเกี่ยวกับกฎหมายพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญ ก็คือ ให้ได้รู้ได้รับทราบว่าสิทธิและเสรีภาพของตัวเอง มีอะไรบ้าง สองเพื่อลด ปัญหาในเรื่องข้อพิพาทต่างๆในชุมชน เพราะทุกคนก็จะรู้กฎหมายในเรื่องสิทธิเรื่องเสรีภาพของตัวเอง และชุมชนก็จะได้รู้ หน้าที่ บทบาทตามรัฐธรรมนูญ ฉบับนี้ มิฉะนั้นการจัดอบรม ในครั้งนี้นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลหลักเหลี่ยม ร่วมกับ ศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนอำเภอนามน ก็ ขอบคุณนะครับทุกภาคส่วน เจ้าหน้าที่ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็หวังว่าการอบรมครั้งนี้นะครับคงจะได้ผู้เข้าอบรมก็คงจะได้นำความรู้ พื้นฐานกฎหมายพื้นฐาน ในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปขอขอบคุณมากครับ
ประเทศไทยเนี่ย การเข้าถึง ความยุติธรรมเนี่ยของประชาชนรากหญ้าระดับประเทศเนี่ย ยากเหลือเกินเผอิญมี พระราชบัญญัติ การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ปี 2562 เราจึง จัดโครงการ จัดตั้ง ศูนย์ ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนโดยรวมคนตั้งแต่ 5 คนขึ้นไปเป็นคณะกรรมการดำเนินการของศูนย์เราเนี่ยมีทั้ง ที่ปรึกษามีทั้งคณะกรรมการดำเนินการ แล้วมี สำนักงานเป็นของตัวเอง ที่ไปที่มาของคณะกรรมการ ตามกฎหมาย รับเรื่องราวร้องทุกข์ จากผู้ประสบ ความเดือดร้อนจาก การยุติธรรม ทั้งคดีแพ่งทั้งคดีอาญา ทุนทรัพย์ไม่เกิน 500,000 บาท สามารถไกล่เกลี่ยได้ นะครับ คดีอาญาเนี่ย โทษ อัตราโทษเนี่ย ต่ำกว่า3 ปีลงมาสามารถไกล่เกลี่ยได้ อันนี้คือบทบาทหน้าที่ของ ศูนย์ยุติธรรมภาคประชาชน นะครับ ของ ตำบลนามน ซึ่ง ศูนย์ของเราเนี่ยได้รับ การร้องเรียนร้องทุกข์ แก้ไขคดี เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้ ประชาชนเข้าศูนย์ ไกล่เกลี่ยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเราให้บริการ ประชาชนทั่ว ทุก เขต อำเภอในจังหวัดกาฬสินธุ์ สามารถ ร้องขอความช่วยเหลือจากศูนย์ของเราได้ ไม่ต้องเสียค่าใดๆทั้งสิ้น แล้ว คดีต่างๆที่เราได้ ไกล่เกลี่ยแล้ว ได้บันทึกข้อตกลงแล้ว สามารถ นำฟ้องร้องต่อศาลได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านวิธีการ การสอบสวนของพนักงานสอบสวน คือเอาข้อตกลง ของเราเนี่ยไปให้ อัยการบังคับฟ้องคดีได้เลย
มีท่านใดที่สอบถามอีกไหมครับ ไหนๆก็มาแล้วก็ เวลาเลยก็ไม่เป็นไรครับ มีไหมครับ ถ้าไม่มีก็ หลังจาก จบ การบรรยายแล้วก็นอกรอบก็ได้นะครับในสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ ตั้งใจรับฟังนะครับตั้งใจรับฟังแล้วก็ ให้ความเป็นกันเอง